สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนนะครับ หรือสสปนะครับ รู้สึกมีเกียรติเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้นำเสนอนะครับโครงการ ที่เราถือว่ามีความสำคัญ ต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ โครงการนี้ก็คือโครงการประกวดเครื่องแต่งกายประจำชาติลำลองนะครับ ซึ่งทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศของเราเนี่ยนะครับ ได้มีการริเริ่มจัดทำขึ้นมานะครับ โดย ได้เล็งเห็นว่าปัจจุบันนั้นนะครับ ชุดประจำชาติที่เรา ใช้กันมานั้นยังไม่เป็นการเป็นชุดประจำชาติที่เป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่มีชุดที่ใช้เป็นทางการ ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีชุดที่ใช้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับ หรือในโอกาสต่างๆเนี่ยนะครับ อยู่ด้วยกันสามชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกเป็นชุดที่เราเรียกว่าชุดข้าราชการนะครับ ซึ่งเป็นชุดสีขาวนะครับ มีทั้งของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ จากนั้นเราก็จะมีชุดที่สองนะครับ ที่เราเรียกว่าชุดชุดราชนิยมนะครับ ชุดราชนิยมนี้จะมีด้วยกันแปดชุดนะครับ เป็นชุดแต่งกายของสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งท่านจะคงจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นชุดที่มีลักษณะค่อนข้างเป็นทางการนะครับ ในชุดที่สามนั้นเป็นชุด ที่เราเรียกว่าชุดพระราชทานนะครับ ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้พระราชทานให้กับพลเอกเปรมติณสุรานนท์นะครับ ได้ออกแบบในการใช้นะครับ แล้วก็ได้นำมาใช้อย่างมี เผยแพร่ออกไปในยุคหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันเราจะเรียนว่านะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ หลายๆ ครั้งที่เราออกไป ร่วมใน กิจกรรมที่เป็นนานาชาตินะครับ เช่นการประชุม เช่นการประชุมผู้นำของอาเซียนนะครับ หรือการประชุมระดับรัฐมนตรีของอาเซียน หรือประเทศต่างๆอย่างนี้นะครับ พอเจ้าภาพมีการจัดงานเลี้ยงรับรองอย่างเป็นทางการ ซึ่งเขาก็ขอให้ทางผู้เข้าร่วมงานเนี่ยนะครับ แต่งชุดประจำชาติลำลองนะครับของแต่ละประเทศไปร่วมงานนะครับ ประเทศไทยเราก็ไม่มีชุดลักษณะแบบนั้นนะครับเราก็มักจะใช้ชุดสากลนะครับแต่ถอดเนคไทออกนะครับแล้วก็ ไปร่วมงานซึ่งมันก็แสดงถึงยังเป็นวัฒนธรรมตะวันตกอยู่นะครับเราก็เห็นว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านอลงกรณ์ท่านก็มีดำริว่าลักษณะแบบนี้เราควรจะมีชุดที่จะใช้ ในงานที่เป็นทางการนะครับไม่ว่าเราไปร่วมงานในเรื่องของ การประชุมนานาชาติไปร่วมกิจกรรมต่างๆในระดับ ระดับโลกระดับนานาชาติเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะมี ชุดประจำชาติลำลองของเราในกรณีที่เจ้าภาพนะครับให้เราแต่งกายในลักษณะของชุดชุดประจำชาติลำลองอย่างรักษาแบบนี้นะครับ ทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพก็ได้รับเอาแนวดำรินี้นะครับมาจัดดำเนินการที่เราเรียกว่าโครงการประกวด ชุดประจำชาติลำลองนะครับในครั้งนี้นะครับโดยโดยมุ่งเน้นที่จะให้ชุดประจำชาติเหล่านั้นนะครับใช้ สร้างความเป็นเอกลักษณ์นะครับใช้ผ้าไทยนะครับเพื่อจะนำไปสู่ความ โดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยที่รักของเรานะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะได้เริ่มดำเนินการขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับโดยมี กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดเมื่อวันที่แปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับซึ่งเราก็เชิญชวนให้ผู้ออกแบบนักออกแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไม่ว่าจะเป็น อะไรฮะ ยังดีไซเนอร์หรือจะเป็นผู้ที่มี การออกแบบที่เป็น professional แล้วก็ตามเนี่ยนะครับ ได้กรุณาส่งแบบสเก็ตนะครับครั้งแรกให้เราในวันที่สิ้นสุดเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ จากนั้นแล้วเราก็จะมีการ ตัดสินนะครับโดยมีรางวัลทั้งหมดนะสี่กลุ่มด้วยกันนะครับคือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มชุดทำงานนะครับถ้ามีชุดทำงานชายชุดทำงานหญิงนะครับเราจะมี ชุดลำลองนะครับก็จะมีชุดลำลองชายชุดลำลองหญิงนะครับ ซึ่งทั้งสี่รางวัลนี้นะครับเราก็จะมีรางวัลให้นะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเราจะมี การมอบรางวัลนะครับในวงเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับสำสำหรับทั้งสี่ชุดนะครับ ชุดละ ห้าหมื่น บาทนะครับในขณะเดียวกันนะครับเมื่อท่านได้รับการคัดเลือก ให้เป็น ผู้ชนะเลิศแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมี การที่จะต้องเอาภาพสเก็ตเหล่านั้นนะครับไปตัดเย็บ นะเป็นชุดจริงนะครับอันนี้เราก็จะสนับสนุนในวงเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับให้ท่านไปตัดชุดนะเพื่อนำเอาเข้าเข้ามาประกวดใน เวทีครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นบทบาทที่เราดำเนินการนะครับก็คิดว่าการทำโครงการครั้งนี้นะครับก็คงจะทำให้ประเทศไทยเรามีชุด แต่งกายประจำชาติลำลองเนี่ยที่ประกาศใช้เป็นทางการนะครับเมื่อเรามีการตัดสินครั้งสุดท้ายนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราก็จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะครับในปีต่อไปนะครับเราก็จะมีชุดที่มีรูปแบบสวยงามนะครับเป็นชุดผ้าไทยนะครับมีเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยใช้กันอย่างถาวรต่อไปนะครับ ผมก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับหลังจากที่เรามีการประกวดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะใช้เวทีที่เราถือว่าเป็นวันประเพณีสำคัญของไทยนะครับคือวันสงกรานต์ของไทยนะครับในการที่เราจะนำมา เสนอแนะแนวทางในการที่จะนำเอาชุดแต่งกายประจำชาติของเรานั้นนะครับแต่งกายกันให้ทั่วไปโดยทั่วไปนะครับในประเทศก็เชื่อว่า ก็ทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีคึกคืนขึ้นในวันที่เป็นวันประเพณีอันสำคัญยิ่งของเรานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับก็ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยได้ได้ได้มาคุยพบปะพูดจากันในเรื่องของการแต่งกาย ด้วยผ้าไทยนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกัน ดีไซเนอร์หรือผู้ออกนักออกแบบเสื้อผ้าที่มีหลากหลายในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยนะคะ ให้มาช่วยกันประกวด เพราะว่าเราเป็นการจัดครั้งแรกฮะที่จะประกวดการ แต่งกายเครื่องแต่งกายประจำชาติ เป็นครั้งแรกนะคะ เนื่องจากว่าประเทศต่างๆเนี่ยไปที่ไหนเขาก็มีชุดประจำชาติ ไปประชุมในต่างประเทศนะคะ ปรากฏว่าประเทศไทยก็ ไม่ทราบว่าจะแต่งอย่างไร ซึ่งความจริงดิฉันก็ค่อนข้างจะงงงวยเหมือนกันว่าทำไมไม่มีจริงๆแล้วชุดไทยประจำชาติก็มีอยู่แต่อาจจะเป็น ลักษณะที่ formal เกินไป นะคะเป็นงานเป็นการเกินไป ก็ได้นะคะเลยไม่ค่อยอยากจะไปแต่งกัน เดียนก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะที่เราจะได้มาประกวดกันว่าเครื่องแต่งกายที่ ใช้ได้ประจำวันนะคะ ก็อาจจะยกตัวอย่างที่อย่างที่ดิฉันใส่อยู่เนี่ยนะคะใส่ได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าจดเย็นหรือจะไปออกงานอะไรก็ไปได้เลยนะคะผ้าไทยเราก็สวยงามมากอยู่แล้ว ผ้าซิ่นก็สวยงามเพราะฉะนั้นทางสตรีฝ่ายสตรีนี่ก็น่าจะ ใช้ได้อย่างง่ายดายนะคะ สำหรับสุภาพบุรุษเอง ก็กำลังมีปัญหามาก เพราะว่าไม่ทราบว่าจะแต่งอย่างไร นะคะก็เลยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มา ประกวดกันในครั้งนี้ สำหรับ เรื่องผ้าไทยเนี่ยความจริงสวยงามมาก จะเอาไปตัดเย็บในรูปแบบไหนก็ได้ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ทำมีการปรับปรุงให้ผ้าไหมแต่ก่อนนี้รู้สึกแข็ง ใส่แล้วอึดอัด นะคะ แล้วก็ซักแห้งก็จะต้องซักแห้งอยู่อย่างเดียวความจริงก็อยากจะกลับเรียนให้ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าผ้าไทยนั้นจริงๆแล้วซักเองที่บ้านได้เพราะน้ำยาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยใช้ง่ายได้มากเลยค่ะของเดียนเองที่ใช้อยู่ก็ไม่เคยต้องไปส่งซักแห้ง ซักเองที่บ้านได้นะคะแล้วก็รีดก็ได้ง่ายดายเตารีดก็เป็น มีไอน้ำที่สะดวกสบายก็สามารถรีดได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้น ที่เข้าใจนั้นผ่านมานั้นว่าจะต้องส่งซักแห้งนั้นก็ โปรดเข้าใจสมัยนะคะ สำหรับเสื้อผ้าไทยเนี่ยบาง ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่า ดูสำหรับเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นที่ใส่ได้เด็กๆก็ไม่อยากจะใส่เพราะรู้สึกว่าจะใส่แล้วจะดูแก่ ดูเชยหรืออะไรอย่างนั้นเป็นต้นความจริง ก็ไม่ใช่อีกสามารถจะมาตัดแบบให้มันดูสมัยใหม่ แล้วก็ ใช้ได้ดี ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายมาช่วยกันใช้ผ้าไทยกันเถิดเพราะว่า ชาวบ้านจะได้มีงานทำ เพราะปรากฏว่าตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ค่อนข้างจะซบเซา นักท่องเที่ยวก็มาน้อยลง นะคะก็ การขายของของชาวบ้านนี้ก็เลยเพลาไป แต่ก็ จริงๆแล้วเดียนคิดว่าผ้าไทยนั้นใช้ได้ตลอดเวลา จะอยู่ในประเทศไทยหรือจะไปต่างประเทศ ผ้าไทยนั้นก็มีหลายชนิดด้วยกันค่ะมีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้าย แล้วก็ผ้าไหมที่ผสม กับใยสังเคราะห์อื่นๆแล้วก็รู้สึกว่าจะยิ่งทำให้ เกิดความทิ้งตัวตัดง่ายแล้วก็ใส่ได้ง่ายแล้วก็ทนทานแล้วก็ไม่แพงก็มีอยู่มาก นะคะเพราะนั้นผ้าที่ เรากำลังพัฒนาแบบใหม่ๆก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกัน ที่ทำจากใย สังเคราะห์หรือใยพืช ต่างๆนานาซึ่งทอออกมาแล้วก็ดูสวยงามแปลกใหม่เป็นทันเป็นสมัยใหม่เลยใช่ค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนให้มา ประกวดประขันกันนะคะในคราวนี้แล้วท่านทั้งหลายที่เป็นนักออกแบบ ก็อย่าไปเก็บตัวเงียบเลยค่ะออกมาแสดงฝีมือกันหน่อยนะคะเพราะเราก็มีนักออกแบบที่ มีชื่อนะคะแล้วก็ มีความสามารถสูง ที่ไปดังในต่างประเทศก็มีหลายท่านนะคะ ก็กำลังเรียนอยู่ก็ได้ค่ะนักศึกษาที่ ศึกษาในเรื่องเครื่องแต่งกาย เหล่านี้ก็มาแสดงฝีมือกันคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าแบบที่จะใช้นั้นที่คณะกรรมการจะตัดสินนั้นเนี่ย เราอาจจะมีรางวัล หนึ่งสองนะคะที่จะนั่นแต่ว่าผู้ที่เข้ารอบเนี่ยเรียนเชื่อเลยว่า คนจะสามารถนำไปตัดใช้ได้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้มีหลากหลายแบบให้ท่านได้เลือกด้วย เชิญนะคะเชิญชวนนะคะเพราะเรากำลังจะจะได้นำไปใช้เร็วๆนะคะเพราะว่าการประชุมต่างประเทศก็มีบ่อยมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในประเทศอาเซียนแล้วก็ในนานาประเทศด้วยถ้าหากว่าเรามีชุดไทยที่ใส่ง่ายๆนำพาไปง่ายๆไปต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็น โอกาสอันดียิ่งค่ะ
ครับสำหรับการประกวดการออกแบบเครื่องแต่งกายประจำชาติในครั้งนี้เนี่ยนะครับเรามี การแบ่งประเภทของการประกวดเป็นสองประเภทนะครับคือประเภทที่หนึ่งคือชุดทำงาน แบ่งเป็นสุภาพบุรุษและชุดทำงานสุภาพสตรีส่วนประเภทที่สองก็เป็นชุดลำลองโดยจะแบ่งเป็นประเภทของสุภาพบุรุษและประเภทของสุภาพสตรีเช่นกันครับ โดยส่งผลงานได้ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนและบริษัทเมมฟิสจำกัดนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับส่งผลงานภายในวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับที่การส่งผลงานเข้าประกวดนะครับ ให้สเก็ต ภาพภาพผลงานบนกระดาษ เอ สาม นะครับโดยด้านหน้าเนี่ยเป็นการสเก็ตภาพผลงานทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแล้วก็อธิบายแรงบันดาลใจสองร้อยคำพูด แล้วก็ติดตัวอย่างของวัสดุที่จะใช้แล้วก็สีที่จะใช้ส่วนด้านหลังให้กรอกประวัติส่วนตัวแล้วก็ติดเบอร์เบอร์ที่อยู่ที่จะติดต่อได้นะครับการคัดเลือกผลงานรอบแรกนะครับ เราจะคัดเลือกให้เหลือประเภทละยี่สิบห้าผลงานรวมทั้งสองประเภทแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยผลงานนะครับแล้วก็เราจะทำการนำผู้เข้ารอบทั้งหนึ่งร้อยท่านนะครับหนึ่งร้อยผลงานเนี่ยเข้าไปเวิร์กช็อปร่วมกับดีไซเนอร์ชื่อคุณสวรักษ์ชินางกุลพิวัฒน์นะครับซึ่งเคยผ่านงานแฟชั่นโชว์จากงาน Japan Fashion Week ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็เราจะตัดสิน ผลงานเนี่ย ภายในเดือนธันวาคมนะครับโดยผ่านการแสดงแบบจากผู้แสดงแบบมืออาชีพนะครับ รางวัลของแต่ละประเภทนะครับ รางวัลที่หนึ่ง มูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็รางวัลชมเชยอีก เก้า รางวัลรางวัลละรางวัลละ ห้าพัน บาทครับครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้น้องๆ แล้วก็พี่ๆนะครับ พี่ๆน้องๆดีไซเนอร์ทุกท่านนะครับ เข้ามาช่วยกันร่วมประกวดโครงการนี้นะครับ เพราะว่าเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ ในการที่จะพัฒนางานด้านออกแบบ แล้วก็เป็นโอกาสที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ได้แสดงศักยภาพทางด้านการออกแบบนะครับ ขอบคุณมากครับ